ครั้งหนึ่งเคยมีความคิดเห็นของเพื่อนบ้านครับเขาก็สงสัยว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เนี่ยไม่รู้จักกัมพูชาจริงเหรอซึ่งมันเริ่มมาจากความคิดเห็นที่ชาวเกาหลีใต้ไปแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทยที่กำลังเป็นกระแสกันครับคือจะมีชาวเกาหลีใต้กลุ่มหนึ่งแหละที่เขานิยมชมชอบที่จะไปเที่ยวเมืองไทยกันมากๆเลยแต่ที่นี้นะครับก็มีคนไปให้ความเห็นนะว่าคือถ้าคุณชอบรับชมสถาปัตยกรรมที่งดงามในแบบที่มีอยู่ในประเทศไทยคุณควรจะแวะไปที่กัมพูชาด้วยกัมพูชานะมีปราสาทหินที่งดงามให้รับชมซึ่งก็อาจจะมอบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นได้ไม่แพ้กับอยู่ที่เมืองไทยเลยนะแต่ที่นี้ในความเห็นของชาวเกาหลีใต้ที่เขาเข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักและไม่ได้คุ้นเคยกับกัมพูชาเลยและผมก็ไม่รู้ว่าที่นั่นมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างแต่ทีนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันต่อนะครับทางฝั่งของชาวกัมพูชาก็บอกว่าชาวเกาหลีใต้นะมาที่กัมพูชาฟรีวีซ่า30 วันก็คืออยู่ที่กัมพูชาได้เป็นระยะเวลา30 วันคือถ้าถือพาสปอร์ตเกาหลีใต้ยังไงก็มาที่กัมพูชาได้มันน่าจะเกิดความคุ้นเคยมากกว่านั้นนะไม่ต้องขอวีซ่าอะไรใดๆเลยในการพำนักระยะสั้นในกัมพูชาเป็นไปได้เหรอที่จะไม่รู้จักกัมพูชาเลยทั้งที่อยู่ใกล้ไทยขนาดนี้ซึ่งก่อนจะรับชมความคิดเห็นนะครับก็ขอแนะนำเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยเช่นเคยนะครับกับเสื้อยืดสีพื้นที่ใส่นุ่มใส่สบายในชีวิตประจำวันสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามสียอดฮิตที่ผมชอบใส่มากๆก็คือสีดำนี่นะครับที่สามารถมอบความเรียบง่ายขณะเดียวกันก็มอบความตัวดีให้กับเราได้ด้วยทั้งหมดที่ขึ้นแนะนำมาระหว่างคลิปนะครับเป็นสินค้าแบรนด์ไทยสัญชาติไทยแน่นอนว่าราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับแต่ในเรื่องของคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกได้เลยอย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นแบรนด์ที่จำหน่ายในห้างสรรพสินค้าด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาด้วยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดอยู่นะ ทางฝั่งความเห็นชาวกัมพูชานะครับก็มาถกกันว่าจริงเหรอที่ชาวเกาหลีใต้ไม่รู้จักกัมพูชาโดยก็มีคนวิเคราะห์กันนะครับว่าก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้นั้นมีมากกว่ากัมพูชากับเกาหลีใต้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าภาพลักษณ์ที่ประเทศไทยมีในสื่อของเกาหลีใต้เองก็มักจะถูกพูดถึงมากกว่ากัมพูชาด้วยเช่นกัน สิ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้ชาวเกาหลีใต้จดจำประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเพราะว่าไทยมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้มากกว่าชาวเกาหลีใต้หลายๆคนรู้จักภูเก็ตเป็นอย่างดีรู้จักมากกว่าที่ชาวกัมพูชารู้จักภูเก็ตซะอีกเพราะบ่อยครั้งผมมักจะเห็นชาวเกาหลีใต้มักจะถ่ายคลิปวิดีโอลงเมื่อไปเที่ยวที่ภูเก็ตประเทศไทยจนเป็นกระแสอยู่บ่อยครั้ง ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าจุดที่เป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งของกัมพูชาก็คือเรื่องของชื่อนี่แหละที่ผมหมายถึงก็คือการถูกพูดถึงคือผมมั่นใจว่าชาวเกาหลีใต้หรือผู้คนจากประเทศต่างๆในเอเชียยังไงก็จำกัมพูชาได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าพวกเขาอาจจะจำสับสนกับไทยด้วยความที่วัฒนธรรมหลายๆอย่างก็อาจจะดูคล้ายๆกันในสายตาของคนที่มาจากประเทศอื่นๆนะ แต่ประเด็นก็คือไทยนะส่งเสริมการตลาดได้ในระดับที่สูงกว่า อย่างในเกาหลีใต้ยังไงก็ดูก็รู้เลยว่าประเทศไทยนั้นเป็นที่รู้จักเพราะว่าพวกเขาทำการตลาดในวงกว้างในเกาหลีใต้ขณะที่กัมพูชาดูห่างไกลมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า เอาแค่เที่ยวบินตรงไปที่ประเทศไทยถ้าเดินทางจากเกาหลีใต้นะก็มีเยอะมากกว่าแล้ว ต่อให้บอกว่ากัมพูชาฟรีวีซ่าสำหรับชาวเกาหลีใต้แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะพิจารณาหรือว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่อย่างใดเลยพวกเขาอาจจะเห็นกัมพูชาผ่านๆอยู่บ้างเมื่อดูรายชื่อของประเทศที่สามารถเดินทางได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็จะสังเกตไปเห็นประเทศไทยมากกว่าเพราะประเด็นคือมีหลายๆเมืองที่สามารถบินตรงจากเกาหลีใต้ได้นั่นแหละคือเหตุผลสำคัญแค่นั้นก็เพิ่มโอกาสทำให้คนเกาหลีใต้ได้รู้จักประเทศไทยมากกว่าแล้วการมีเที่ยวบินตรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะว่าเป็นเรื่องของความนิยมของผู้คนจากพื้นที่นั้นๆด้วย ทีนี้มาดูที่กัมพูชาเที่ยวบินตรงแทบจะไม่มีหรือมีจำกัดมากๆถ้าเทียบกับประเทศไทย ขณะที่ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าบางทีอาจจะต้องบินไปที่ประเทศไทยก่อนด้วยนะแค่นั้นก็เป็นข้อได้เปรียบของประเทศไทยแล้วทำให้ได้รับจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่า ใครก็ตามที่บินไปต่อเครื่องที่กรุงเทพผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆเลยที่จะไม่แวะเที่ยวที่นั่นก่อนประเทศไทยก็ได้รับนักท่องเที่ยวไปโดยปริยายทั้งที่บางทีพวกเขาอาจจะอยากมาเที่ยวที่กัมพูชาก็เป็นได้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับกันอีกนะครับเลยก็บอกว่ามันจริงเลยผมสังเกตว่าชาวเกาหลีใต้นักท่องเที่ยวที่จะมาที่กัมพูชานะหลายๆคนมีความจำเป็นที่ต้องต่อเครื่องที่ประเทศไทยโดยเฉพาะสนามบินยอดฮิตของพวกเขานั่นแหละ เพราะว่าปัญหาคือเส้นทางบินตรงจากเกาหลีใต้ไปที่กัมพูชาไม่ค่อยมีมากนัก ทีนี้นะก็เลยทำให้หลายๆคนต้องบินไปที่ประเทศไทยพวกเขาไปยังประเทศไทยและไปถึงที่นั่นทั้งทีกลายเป็นว่ากรุงเทพนั้นสามารถดักนักท่องเที่ยวไว้หมดได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าประเทศไทยยิ่งได้รับนักท่องเที่ยวมากขึ้นมากขึ้นไปอีกมันจริงนะในเรื่องนี้บางคนอาจจะตั้งใจมาที่นครวัดแต่บางคนก็อาจจะต้องแวะไปที่กรุงเทพด้วย ซึ่งก็มีความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่านั่นคือศูนย์กลางทางด้านการบินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย และกรุงเทพนั้นเป็นเมืองยอดนิยมอยู่แล้วด้วยเป็นผมเองนะถ้ามาจากเกาหลีใต้และผมได้ไปแวะที่กรุงเทพผมไม่เที่ยวที่กรุงเทพนี่ก็คงจะอาจจะเป็นเพราะไม่อยากจะเที่ยวจริงๆแต่ในความเป็นจริงหลายๆคนเห็นว่าแวะไปที่กรุงเทพด้วยผมเองก็คงจะไปที่นั่น แต่ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นอีกนะครับก็บอกว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเรื่องนี้ ในมุมมองหนึ่งก็เป็นการแข่งขันทางด้านการท่องเที่ยวนะ มาแสดงให้เห็นว่าเมืองของไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวไว้ได้เผลอๆหลายๆคนจะมาเที่ยวกัมพูชาพวกเขาอาจจะมีสถานที่ต่างๆในเมืองไทยอยู่ในแผนการท่องเที่ยวด้วยก็เป็นได้แต่ถ้าคิดในมุมกลับกันทำไมเราถึงไม่คิดหรอว่าเพราะนักท่องเที่ยวอยากมาที่กัมพูชาขณะเดียวกันพวกเขาก็อยากไปที่เมืองไทยด้วยเราต่างช่วยกันดึงดูดส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมาในแถบนี้มากขึ้นเราต้องมองในมุมนี้ซะมากกว่านะนั่นเป็นส่วนที่ทั้งคู่ต่างทำให้มันดีขึ้นสำหรับการท่องเที่ยวในภูมิภาค ความคิดเห็นถัดมาครับก็เลยบอกว่านั่นก็เลยเกิดทริปการท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือเริ่มต้นจากประเทศไทยและไปยังประเทศอื่นๆด้วยแต่ผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะที่ชาวเกาหลีใต้จะรู้จักกัมพูชาน้อยกว่าหรือบางคนอาจจะถึงขั้นไม่รู้จักเลย คุณดูสิ่งต่างๆที่อยู่ในสื่อเกาหลีใต้สิเต็มที่ก็มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นแหละหรือไม่วันๆพวกเขาอาจจะพูดถึงแต่จีนหรือไม่ก็ญี่ปุ่นนั่นคือสื่อเกาหลีใต้อย่างแท้จริงอาจจะแวะเวียนมาทางฝั่งไทยบ้างแต่นั่นก็คงต้องบอกว่านั่นคือประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วซึ่งทีนี้ก็มีความเห็นชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งนะครับก็เปิดประเด็นมาอีกเรื่องนะครับเขาบอกว่า ในเรื่องที่รู้จักเมืองไทยน้อยกว่าเนี่ยผมพอเข้าใจได้หรือถึงขั้นไม่รู้จักกัมพูชาเลยก็พอจะเข้าใจได้เพราะด้วยความที่ถ้ามองจากเกาหลีใต้ยังไงก็ดูเหมือนว่าหลายๆอย่างอาจจะดูคล้ายๆกันในเรื่องของสภาพแวดล้อมแต่อย่างไรก็ตามผมแปลกใจนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ที่บางคนก็มองว่าไปที่กัมพูชาอาจจะปลอดภัยน้อยกว่าไทยซึ่งพวกเขาไม่ได้รู้อะไรเลยพวกเขาแค่ไม่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับกัมพูชามากนักแล้วก็มองว่ากัมพูชาไม่ปลอดภัยเทียบเท่ากับไทยซึ่งผมไม่เข้าใจจริงๆพวกเขาแค่รู้จักข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเราน้อยกว่าก็เลยไม่มั่นใจทางด้านความปลอดภัยอย่างนั้นน่ะเหรอ ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับก็บอกว่า แน่นอนว่าประเทศที่โด่งดังมากกว่าก็จะได้ใจไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูน่าไว้วางใจ เพราะว่า ประเทศที่โด่งดังยังไงก็ไม่ค่อยอยากทำให้ตนเองเสียชื่อเสียงอยู่แล้ว ซึ่งมันตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของประเทศที่โด่งดังน้อยกว่านะ มันเป็นธรรมดาเลยลองเป็นเราเองลองไปประเทศที่โด่งดังอยู่แล้ว ผมคิดว่าเราก็จะเกิดความไว้วางใจมากกว่าเป็นธรรมดาแต่พอเป็นประเทศโนเนมหรือประเทศที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงและอยู่ในแถบเดียวกันนั่นอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ดูเป็นอีกแบบก็เป็นได้ทั้งที่ในความเป็นจริงปัญหาความปลอดภัยก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกัน ซึ่งก็มีความเห็นถัดมาครับเข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่า ในแง่ของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้มองแค่เรื่องของความปลอดภัยตรงๆอะไรแบบนั้นหรอกนะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ผมเห็นเขาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าถึงบริการฉุกเฉินที่เข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนของ part เล็กๆในส่วนของความปลอดภัยที่เขาพูดถึงด้วยเช่นกันนะ อย่างเช่นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้นะมักจะมองว่าประเทศไทยมีโรงพยาบาลและมาตรฐานบริการทางด้านการแพทย์ที่เทียบเท่ากับประเทศเขาได้อย่างน้อยๆก็คาดหวังมาตรฐานใกล้เคียงกันได้ซึ่งเป็นความทันสมัยทางด้านของการเข้าถึงการบริการการรักษา นั่นก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ไปอยู่ที่เกาะแห่งไหนในประเทศไทยก็เข้าถึงโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานที่ดีได้อยู่เวลามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย ทีนี้เรื่องเดียวกันเองพอเป็นที่กัมพูชาเรื่องนี้ต้องยอมรับเลยว่าก็เป็นส่วนที่นักท่องเที่ยวกังวลคือถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นระหว่างท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ทำให้การเข้าถึงอย่างรวดเร็วรวมถึงประสิทธิภาพที่ต้องการความช่วยเหลือจากแพทย์จริงๆก็อาจจะล่าช้ามากกว่าก็เลยเป็นเรื่องของความกังวลทางด้านความปลอดภัยด้วยเช่นกันเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะนักท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้อย่างเดียวหรอกนะผมเห็นความเห็นประมาณนี้จากนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศด้วยพวกเขามองเรื่องนี้เป็นส่วนของความปลอดภัยด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกนะครับว่าแต่โดยธรรมชาติแล้วก็เป็นธรรมดานะที่นักท่องเที่ยวจะไว้วางใจประเทศที่พัฒนากว่าด้วยและก็มีชื่อเสียงมากกว่าด้วยคือประเทศไทยดันมีทั้งสองอย่างพร้อมๆกันถ้าเทียบกับกัมพูชา ทีนี้เนี่ยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยอย่างเช่นสนามบินที่เป็นมาตรฐานระดับสากลไปถึงแล้วสามารถมั่นใจได้ในเรื่องความเป็นมาตรฐานแน่นอนในกัมพูชามีสนามบินใหม่ๆที่ก็เป็นมาตรฐานสากลสามารถพูดได้แต่นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ได้มาเห็นพวกเขาก็เลยรู้สึกไว้วางใจกับประเทศไทยในความโด่งดังเองในความที่หลายๆคนก็เคยไปแล้วด้วยก็เลยไว้วางใจทางด้านนี้ อย่างไรก็ตามนะครับมีคนให้ความเห็นอีกมุมนะครับก็บอกว่า แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับไทยก็คือโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะในเมืองใหญ่ๆของไทยเห็นได้ชัดว่านักท่องเที่ยวจะมองว่าไทยมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดกว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายทางด้านของการจราจรอย่างในเมืองใหญ่กฎหมายมีตำรวจให้ความช่วยเหลือสภาพแวดล้อมที่ดูมีความปลอดภัยอะไรแบบนั้นหรือแม้กระทั่งตำรวจท่องเที่ยวนั่นแหละคือตัวอย่างหนึ่งที่พวกเขาถึงขั้นลงทุนตั้งหน่วยงานดูแลนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยก็เลยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวไม่น้อยแต่มาเที่ยวในกัมพูชาไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายในทุกพื้นที่ขนาดนั้น ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าโอ้โหถ้าจะมาเทียบกันด้านนี้นะกัมพูชาก็คงจะไม่สามารถแข่งขันอะไรกับไทยได้หรอกแต่อย่างไรก็ตามคนที่เลือกมาที่กัมพูชาผมต้องขอบคุณมากๆเลยพวกเขาเลือกมาที่กัมพูชาต้องเปิดใจมากๆต้องเข้าใจด้วยว่านี่เป็นประเทศที่ไม่ได้พัฒนาแบบประเทศไทยแน่นอนเรายอมรับเลยประเทศไทยพัฒนามากกว่าทำอะไรก็ออกมาดีกว่าอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามกลุ่มนักท่องเที่ยวของกัมพูชาค่อนข้างจะชัดเจนพวกเขาเปิดใจให้กับเราแล้วก็เลือกมาโดยการเตรียมพร้อมเตรียมตัวอะไรต่างๆต้องวางแผนการเดินทางสักหน่อยไม่ใช่จะทำได้แบบไทยเป๊ะๆเลยขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าเรากำลังได้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพไม่ใช่แค่กะเมาสบายอย่างเดียวซึ่งแบบนั้นประเทศไหนๆบนโลกนี้ก็ให้ได้ ซึ่งความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าประเด็นก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่คุณพูดมาที่ชอบกัมพูชาแบบโอ้โหชอบมากๆเลยแล้วก็ยอมรับที่จะวางแผนการเดินทางยอมรับที่จะเจอกับความสะดวกสบายที่อาจจะไม่มากเท่าผมคิดว่ากลุ่มนั้นน้อยกว่านะทีนี้ถ้าจะอยากได้นักท่องเที่ยวจำนวนมากเราต้องทำมาตรฐานให้มันเทียบเท่าไทยให้ได้แต่สำหรับผมถ้ามองในมุมของชาวเกาหลีใต้ถ้าเดินทางจากเกาหลีใต้มาที่กัมพูชาแล้วยังต้องไปต่อเครื่องที่ประเทศไทยผมก็แวะเที่ยวประเทศไทยซะเลยแล้วก็ลืมเที่ยวกัมพูชาไปซะผมมั่นใจว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้หลายๆคนก็น่าจะคิดอย่างนั้นนะคือถ้าไปถึงเมืองไทยแล้วก็คงไม่ต้องไปที่อื่นแล้วแหละในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยิ่งด้วยความคุ้นเคยชาวเกาหลีใต้ยิ่งคุ้นเคยกับประเทศไทยมากกว่าด้วย และอย่างไรก็ตามนะครับก็พักสักครู่แล้วกันความคุ้นเคยของเพื่อนบ้านเองนะครับก็คุ้นเคยว่าสินค้าไทยนะมีคุณภาพอยู่แล้วขณะเดียวกันก็อยู่ในราคาที่ไม่สูงด้วยเช่นกันนะครับถ้าอยากลองสัมผัสสินค้าแบรนด์ไทยสัญชาติไทยมาตรฐานแบบที่ส่งออกไปทั่วโลกแล้วเขายอมรับกันนะว่าเป็นยังไงก็สามารถเริ่มจากเสื้อยืดได้นะครับซึ่งแอดมินก็ใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันมาหลายปีแล้วนะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยที่สำคัญใส่ออกมาแล้วดูดีด้วยนะครับกับเสื้อยืดสีพื้นที่ไม่ต้องมีลายอะไรมากมายนะครับแบบนี้แบบที่แอดมินใส่นะครับก็สามารถดูดีได้ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ขึ้นมาได้นะครับต่อที่ความเห็นถัดมานะครับก็มีชาวกัมพูชาเขาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าทำไมไทยถึงถูกมองว่าปลอดภัยกว่าล่ะชาวเกาหลีใต้เอาอะไรมามั่นใจกับประเทศไทยมากกว่าซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เขาให้ความเห็นนะครับก็บอกว่า คุณต้องเข้าใจด้วยว่าชาวเกาหลีใต้เนี่ยจะคุ้นเคยกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในประเทศของเขา ระบบขนส่งระบบการเดินทางที่มีอยู่ในมาตรฐานของเกาหลีใต้ทีนี้มามองดูในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าไทยแทบจะมีการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะโครงสร้างพื้นฐานที่พอจะนำเสนอใกล้เคียงในแบบที่เกาหลีใต้มีได้อย่างน้อยๆก็เรื่องของถนนนั่นแหละคือเป็นส่วนที่ทำให้ชาวเกาหลีใต้รู้สึกมั่นใจอย่างเช่นการจะเช่ารถขับภายในประเทศไทยเองก็ไว้วางใจถนนประเทศไทยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวไหนจะสายการบินสนามบินที่มีมาตรฐานสากลในหลายๆพื้นที่จะบินไปที่ไหนก็ค่อนข้างไว้วางใจ เห็นได้ชัดว่าในกรุงเทพมหานครก็สามารถนำเสนอระบบรถไฟฟ้าได้ด้วย นั่นคือส่วนที่ทำให้ชาวเกาหลีใต้ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย ซึ่งมีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับบอกว่าถ้าคุณจะพูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีผลในเรื่องของการปรับตัวของนักท่องเที่ยวซะมากกว่า ชาวเกาหลีใต้พวกเขาค่อนข้างกังวลนะถ้าสังเกตดูชาวเกาหลีใต้กังวลมากๆเลยว่ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะพบกับความยากลำบากการปรับตัวกับอากาศร้อนนี่ก็เหนื่อยหนักหนาสาหัสอยู่แล้วคือเล่นอากาศร้อนกันอยู่ตลอดเวลากันเลยทีเดียวแต่ผมกลับเชื่อนะว่าถ้าหลายๆประเทศในแถบนี้สามารถทำให้ตัวเมืองมีรถไฟฟ้าได้นั่นน่าจะเป็นส่วนลำดับแรกๆเลยที่ทำให้ผู้คนที่มาจากประเทศพัฒนาแล้วจะค่อยๆปรับตัวกับสภาพแวดล้อมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างช้าๆเห็นได้ชัดว่าเวียดนามก็อาจจะได้รับความนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลังจากที่มีการเปิดตัวรถไฟฟ้าที่ฮานอยแบบนั้นถึงจะทำให้นักท่องเที่ยวค่อยๆจะสามารถปรับตัวกับตัวเมืองได้ไม่ใช่ว่าโผล่มาปุ๊บเจอกับความวุ่นวายเลยไม่รู้จะหาต่อรถไปที่ไหนก็ต้องเหมารถอย่างเดียวแบบนี้นะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอ้โหอันนี้รู้สึกว่าจะพูดถึงในบางเมืองนะฮะหรืออาจจะหลายเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำนะครับที่ระบบขนส่งสาธารณะเองก็ไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบกันสักเท่าไหร่เหมารถบ้างอะไรบ้างซึ่งบางทีก็ทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วซะอีกทั้งที่ควรจะถูก ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับความเห็นช่วงท้ายๆแล้วนะก็บอกว่าไม่แปลกเลยที่คนเกาหลีใต้จะไม่รู้จักกัมพูชาผมต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่รู้จักกัมพูชาเลยเพราะว่ากัมพูชาไม่ได้มีอะไรความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเกาหลีใต้โดยตรงมากนักคุณดูเกาหลีใต้สิเอาแค่เกาหลีใต้ฟรีวีซ่าให้คนไทยเข้าประเทศได้นั่นนะคือสิ่งที่พวกเขามีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแสดงให้เห็นเลยว่าเป็นอย่างนั้นคนไทยก็เลยไปทำงานที่เกาหลีใต้เยอะแค่การที่คนไทยไปอยู่ที่เกาหลีใต้เยอะนั่นก็ทำให้คนเกาหลีใต้ก็คุ้นเคยกับคนไทยมากกว่าด้วยทีนี้คุณก็คิดดูแล้วกันว่าชีวิตประจำวันของคนเกาหลีใต้จะเอาโอกาสไหนไปรู้จักกับกัมพูชาคือแทบจะไม่มีเลยยกเว้นจะสนใจนครวัดจริงๆต้องยอมรับเลยว่านครวัดนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนรู้จักกัมพูชาอยู่บ้างนะแต่น่าเสียดายที่ความสะดวกสบายมันก็ยังคงจะไม่ได้เทียบเคียงกับแหล่งท่องเที่ยวของไทยซึ่งผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยทำให้ไทยก็ยังเป็นที่รู้จักมากกว่าในมุมมองของคนเกาหลีใต้เพราะภาคของการท่องเที่ยวก็ส่งเสริมชื่อเสียงให้รู้จักไปอีกขั้น ความเห็นสุดท้ายนะครับเข้ามาตอบกลับนะครับว่าประเทศไทยน่ะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ใช้คำว่าสวยงามระดับโลกได้สวยงามในแบบที่เกาหลีใต้ไม่มีและก็ดึงดูดคนเกาหลีใต้ได้ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากัมพูชาไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวที่จะเป็นได้ถึงขั้นนั้นยกเว้นจะเป็นคนชอบปราสาทหินเก่าแก่ชอบสถาปัตยกรรมเก่าๆอะไรแบบนี้พวกเขาจะสนใจนครวัดอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเอาโดยรวมของนักท่องเที่ยวเลยนักท่องเที่ยวมักจะสนใจธรรมชาติที่สวยงามอย่างเช่นทะเลหรือไม่ก็ภูเขาแบบที่มันไม่มีในประเทศของเขาซึ่งแน่นอนต่อให้เราบอกว่าทะเลในกัมพูชาก็สวยแต่มันไม่ได้ถึงขั้นมีความยูนิคแบบที่ระดับ top ของประเทศไทยทำได้คุณต้องไปดูก่อนว่าแหล่งท่องเที่ยวระดับ top ของประเทศไทยนะไปไกลถึงไหนแล้วคือไม่ได้อยู่แค่เจาะกลุ่มลูกค้าในแถบนี้แล้วแต่หมายถึงผู้คนทั้งโลกอยากจะไปที่นั่น และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับในสไตล์ของผมเองก็นั่งเล่าสู่กันฟังไปก็สามารถมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปหรือเลือกหัวข้ออื่นรับชมต่อได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ